สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่นี้มีอิทธิพลตั้งแต่หมอโต๊ดลงคลิปเลยนะครับ ไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรดวงความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ อขอดูพลังงานไพ่พื้นดวงชะตาสิบใบเป็นพลังงานของไพ่ Celtic Cross นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของการ move on นะ เป็นพลังงานของหกดาบการ move on กับอดีตที่ผ่านมา กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดที่สุดสำหรับคุณนะ เป็นพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของการผู้รู้การริเริ่มการหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของผู้รอบรู้คนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นไพ่พลังงานของดาวพุธนะ เป็นพลังงานของคนที่พูดนะ พูดคุย มีเสน่ห์ในการพูดคุยของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพง การบล็อกกับความรู้สึก การแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The Hanged Man นะอาจที่จะมีพลังงานการความคิดถึงยังเอาใครออกจากความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของห้าดาวห้าไม้เท้า เป็นไพ่พลังงานของความขัดแย้ง มีพลังงานของการที่มีคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นบุคคลที่สามเอาปัญหาความขัดแย้งมาซึ่งกันและกันก็ได้นะครับกับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานของเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่หรือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง เป็นไพ่ของชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะครับเป็นพลังงานความอึดอัดความกดดัน การปิดกั้นการมีกำแพงกับตัวของตัวเอง เป็นพลังงานการที่เรายังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นหรือเปล่าก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มีพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์ เป็นไพ่ของความมุ่งมั่นความตั้งใจความกระตือรือร้น เป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอ มีไพ่พลังงานของการที่เรามีความมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสพิเศษการหยั่งรู้ถึงเรื่องอนาคตของเรา อาจที่จะเป็นการที่เราวางแบบแผนในปัจจุบันถึงอนาคตข้างหน้าของเราก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่สามดาบความผิดหวังความเสียใจ บาดแผลที่ยังมีความรู้สึกที่ยังผิดหวังกับคนคนหนึ่งอยู่ก็ได้ หรือสถานการณ์ความรักที่ในช่วงนี้อาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความรักสามเศร้าความรักที่เป็นมือที่สามหรือคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนเป็นพลังงานแห่งการที่เรากลับมามีสติที่ตัวของเราเองก็ได้ การที่เรามีสติในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เราถ้าเรามีสติแล้วอ่ะเราจะสามารถผ่านกับปัญหาที่ เข้ามาให้เราได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่การปกป้องที่ตัวของคุณ การดูแลตัวของตัวเอง การค้นหาสิ่งสำคัญที่สุดในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะตื่นรู้การหลุดพ้น การกำเนิดใหม่ในตัวของตัวเอง การให้โอกาสกับตัวเองเป็นครั้งที่สองนะครับ เป็นไพ่แห่งอุนรุตนะอ่าความแข็งแกร่ง ความเป็นอิสระภาพในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานความกล้าหาญในตัวของคุณนะครับ ไพ่เซลติคอส ไพ่พลังงานสิบใบความรักช่วงนี้เป็นยังไง ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร เป็นไพ่พลังงานของการจบบางสิ่ง อาจที่จะจบเลิกลากับใครมาก็ได้นะ ในวันเวลาเนี้ยคุณอาจที่จะ move on ออกมากับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่คุณอาจที่จะฝ่าผ่านกระแสน้ำผ่านคลื่นลม ผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมที่ผ่านมาและกับความรู้สึกต่างๆ คุณอาจที่จะมาโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันของคุณ เรื่องอนาคตของคุณซะมากกว่า Queen of Wands เนี่ยเป็นพลังงานการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานของเรามากกว่าก็ได้นะครับ มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่บล็อก มีคนที่มีกำแพงกันไปก็ได้ มีพลังงานการจับได้ความโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันแตกหักกันออกไป ความรู้สึกที่มันแตกไปแล้ว อะไรที่พังไปแล้ว มันกลับคืนมาไม่ได้นะครับ ความรู้สึกที่ผิดหวัง แต่มีพลังงานความที่ยังเหมือนติดแงก มันเหมือนไปต่อไม่ได้ ในความรู้สึกหรือกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับอขอดูไพ่พลังงานของ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Queen of Cup นะ ราชินีถือถ้วย ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนคนที่รู้ค่านะครับ หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยดูแลเขาเคยเอาใจใส่เขาดูแลทุกๆอย่างกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นไพ่พลังงานของเก้าเหรียญ การเห็นคุณเห็นค่าความโดดเด่นในตัวของตัวเอง ความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ เป็นพลังงานความเป็นอิสระในตัวของตัวเองโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ โอกาสเส้นทางต่างๆ มันเป็นของคุณ คุณจะเดินหน้าสู่เส้นทางของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เป็นไพ่ของความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้ คุณอาจที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าและความเหนื่อยและกับความอดทนที่ผ่านมากับความพยายามที่ผ่านมา หรือมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานการปล่อยและกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา ถือไม้เท้าของคุณ มองสู่สิ่งใหม่ๆ มองสู่อนาคตของคุณแล้วก็ได้ การปล่อยกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งไปแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาว กับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ทิ้งให้ความรักเราเหมือนช่างเหน็บหนาวช่างอ้างว้างในความรู้สึกนะครับ มันเหมือนโดดเดี่ยวอยู่ในความรู้สึกของตัวเองนะ มีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles คุณจะกลับมานิ่ง คุณจะกลับมาดูแลตัวของตัวเอง คุณจะกลับมาเอาใจใส่ตัวของตัวเองนะ เป็นพลังงานของราชินีแห่งความมั่งคั่ง ราชินีแห่งความมั่นคง หรือมีพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตของตัวเอง หรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่คอยดูแล คอยห่วงใย คอย support ทุกๆอย่างก็ได้นะครับ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ กับปัญหาที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ใส่กัน ต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The World เป็นพลังงานของประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นการที่เราเคยเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาแล้วว่า เราจะ อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของปัจจุบันของเราซะมากกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะทำให้เราเติบโตจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของไพ่สามถ้วย ไพ่ของ Third Party ไพ่ของการที่มีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยห่วงใยเราเคยเป็นครอบเป็นครัวกัน แต่มีคนที่ทำให้ความรักของเราต้องออกมากับความรู้สึกที่ไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ได้เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มสำหรับคนคนนี้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของเราเป็นฝ่ายที่ดูแลอยู่ฝ่ายเดียว ห่วงใยอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ให้ทุกๆอย่างอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Magician นะอาจที่จะมีพลังงานของการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้ มีไพ่ของ The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของผู้รู้นักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ เป็นพลังงานของ The Star แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง เป็นไพ่ของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ เป็นพลังงานแห่งความเทความรู้สึกกับปัญหาที่ผ่านมาลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ กับความรู้สึกที่ผิดหวัง กับความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ ปล่อยกับความรู้สึกก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่ยังมีเยื่อใยยังตัดกันไม่ขาดนะครับ เป็นไพ่ของสิบเหรียญ ความมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทอง สิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้นะ อ่าเป็นไพ่พลังงานความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือมีพลังงานการที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่มีไพ่แห่งความคิดถึง จัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือมีคนที่คิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีกันคิดถึงในวันเวลาที่ขาดคนห่วงใยขาดคนที่เคยดูแลขาดคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันไปก็ได้นะครับของชาวธาตุดินนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับอ่า ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะมีพลังงานความขัดแย้งในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับความอึดอัดความปิดกั้นตัวของตัวเองเราอาจที่จะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆการปล่อยกับความรู้สึกไป นะอาจที่จะมีไพ่แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณนะครับ Eight of Swords Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ตัวของคุณนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ ปัจจุบันนะครับความรักเป็นยังไงบ้างนะอาจที่จะมีพลังงานของคนที่บล็อกกันไปปิดกั้นกันไปคนที่เคยจบเคยที่เลิกลากันไปอาจที่จะมีการที่วนกลับการหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานของสามดาบเนี่ยเป็นไพ่ของอนาคตนะอาจที่จะมีพลังงานของสิ่งที่เขาอาจที่จะมีคนที่ รู้สึกถึงผลแห่งการกระทำมีคนที่เจ็บอยู่ในความรู้สึกนะอาจที่จะเป็นฝ่ายคนที่ทำให้คุณผิดหวังให้คุณเศร้าให้คุณเสียใจเขาอาจที่จะรู้สึกถึงการกระทำรู้สึกถึงความเศร้าความผิดหวังในหัวใจในวันเวลาที่ขาดคุณไปก็ได้นะครับอของชาวธาตุ ดินนะอขอดูไพ่พลังงานของปัจจุบันนะครับความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะ เป็นไพ่ของ The High Priestess นะครับความลับการปิดบังการซ่อนเร้นมีไพ่แห่งการที่เหมือนน้อยใจในความรู้สึกในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะ มีไพ่ของสามเหรียญนะครับเป็นพลังงานการเริ่มต้นสเตนความเข้มแข็งในตัวของตัวเองเป็นพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะ <coughs> เป็นไพ่แห่งการ move on ไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นไพ่พลังงานของ หกดาบนะ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับมีไพ่พลังงานของการเริ่มต้น การปล่อยกับความรู้สึกหรือการวางแบบแผนการขยับขยายการมองไปข้างหน้าการวางแบบแผนและเป้าหมายในอนาคตของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World นะเป็นพลังงานการที่ มีคนที่อาจที่จะเป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุดินเป็นไพ่ของการที่มีคนที่จะเข้ามานะครับเป็นไพ่ของคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันก็ได้หรือคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะครับเป็นพลังงานของเดวิลนะที่ต้องระวังพลังงานการติดต่อการสื่อสารนะครับบางคนสมหวังในการติดต่อในการพูดคุยแต่บางคนไม่สมหวังนะมีพลังงานความหลอกลวงอยู่อาจที่จะต้องเช็คเช็คสถานการณ์ ดีๆนะครับของชาวธาตุดินนะมีพลังงานของสิบเหรียญมีไพ่ของความผิดหวังความเสียใจ นะอ่าถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่ผิดหวังมีคนที่ทำให้ความรู้สึกเราเสียใจมีคนที่ทำให้ความรู้สึกของเราพังไปแล้วกับความรู้สึกนะอ่าที่มีพลังงานการดูแลตัวของตัวเองการเอาใจใส่ตัวของตัวเอง มีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วเอาใจใส่ใครแล้วคุณดูแลเต็มที่คุณเอาใจใส่เต็มที่เหมือนแม่ดูแลลูกนะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการรอคอย มีไพ่ของ The Emperor นะมีไพ่ของความที่มีคนที่อาจที่จะคิดได้ในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากับความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยจบกันไปเคยเลิกลากันไปมี พลังงานการที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอโอกาสเป็นครอบเป็นครัว อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะของชาวธาตุ ดินนะครับเพราะมีพลังงานของของการที่ยังตัดกับความรู้สึกกันไม่ขาดยังมีเยื่อใยในความรู้สึกยังเคยที่เป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโอกาสที่ เราอาจที่จะมีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจเรียนรู้และเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีความที่เท่าเทียมซึ่งกันและกัน คุณจะดูถึงความเท่าเทียมคุณจะดูถึงความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง จะพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันนะอของชาวธาตุดินนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอ่า เป็นไพ่ของเจ็ดถ้วยนะครับโอกาสต่างๆเป็นโอกาสที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเองมีพลังงานของโอกาสทางเลือกความฝันความหวังของคุณก็ได้นะอาจที่จะมีพลังงานความฝันความหวังในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจคุณอาจที่จะมีการที่ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะอาจที่จะมีพลังงานการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังธรรมหรือฟังเทศน์หรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับหรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะกลับมามีสติก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าราชินีความมีเซนส์การเลิกลาการหย่าร้างการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันมีคนที่ อาจที่จะมีคนที่เคยเลิกลากันไปการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจในวันหนึ่งที่เขามีสติในวันหนึ่งที่เขาคิดได้เขาอยากจะกลับเข้ามา ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords ราชินีถือดาบ กลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขาหรือเปล่า เพราะกับสิ่งที่คุณเคยให้โอกาสเขา โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ มีไพ่ของการสร้างอนาคต คุณจะดูถึงความที่เขา เข้ามาเนี่ย คุณจะดูถึงการกระทำของเขา ความทุ่มเทของเขา ความตั้งใจของเขาซะมากกว่า คุณจะนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณจะดูถึงสถานการณ์ความรักในในการที่จะเข้ามานะ เป็นการ move on กับอดีตที่ผ่านมานะครับในวันเวลาที่เราเจ็บ ในวันเวลาที่เราผิดหวัง ในวันเวลาที่เราทุกข์ กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ไม่เคยแคร์ซึ่งกันและกัน ไม่เคยหันกลับมองมองซึ่งกันและกัน ในวันเวลาที่เราอยู่ได้ ในวันเวลาที่เราเข้มแข็งกับตัวของเราเอง อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีอีกครั้งหนึ่ง หกถ้วยเนี่ยคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงวันเดิมๆ ที่เราเคยมีให้แก่กันและกัน เคยเอาใจใส่กัน เคยมีอนาคตร่วมกันและกันก็ได้นะ เป็นพลังงานการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในตัวของเขา หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะมีเป็นคนที่ต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ ต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิซึ่งกันและกัน พอมีพลังงานเงี้ย ต่างฝ่ายก็ต่างทุกข์ในความรู้สึกนะ อาจที่จะมีการที่ เป็นเหมือนมันไปต่อไม่ได้ในการที่เราใช้อารมณ์ซึ่งกันและกัน การกลับมามีสติ การกลับมาเคลียร์ในความรู้สึก การกลับมา ของคนคนหนึ่งเพื่อขอโอกาสถึงการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของการที่อาจที่จะค่อยๆปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆ พูดค่อยๆเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้ มีโอกาสที่จะกลับเข้ามา เป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุดินนะอ่า นะครับอ่าของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำครับ เป็นไพ่ของ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆนะอ่าที่จะยังตัดกันไม่ขาดอยากวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อยากเข้ามาเคลียร์กับปัญหาที่เขาเป็นคนก่อนะครับ เป็นพลังงานของเดอะซาโดซาน เป็นไพ่แห่งการพัฒนาการความหลอกลวงความเจ้าชู้ ความลุ่มหลง เขาอาจที่จะหลงไปกับความรู้สึกต่างๆ ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้ ในความห่วงใยของคุณในการดูแลของคุณในการปกป้องของคุณ เหมือนพ่อดูแลลูก เหมือนคนที่พร้อมที่จะปกป้องทุกๆอย่างกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานการปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกับความรู้สึก การกลับมาคิด การกลับมาทบทวน บางสิ่งบางอย่างในตัวของเรา หรือมีพลังงานความโดดเดี่ยวความอ้างว้างของคนเก่าๆคนเดิมๆ ตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมาก คิดสับสนคิดวกวนในความรู้สึกกับบาดแผลที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำ เองก็ได้นะอ่ามีพลังงานการไปเติมน้ำมันตะเกียงช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับ เป็นพลังงานการ รอคอยไพ่คามาผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้ จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น พฤติกรรมและการกระทำจะส่งผลถึงอนาคตต่างๆนะอ่าใครทำอะไรไว้นะครับ เป็นไพ่พลังงานการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้นะ การหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่าง การจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของตัวเอง เพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ ให้กับตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าความมีเสน่ห์ความโดดเด่นของคุณ หรือช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจที่จะโฟกัส แต่เรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ความมุ่งมั่นในตัวของคุณก็ได้นะ หรือมีพลังงานการพบเจอคนที่อาจที่จะมีคนที่เข้ามา ของคนเก่าๆคนเดิมๆนะอ่าอยากวนกลับเข้ามารู้ค่าในวันเวลาที่ สายรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันได้รับผลแห่งการกระทำกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆ โอกาสมันจะเป็นคุณที่จะต้องตัดสินใจนะ เพราะมีไพ่ของ Queen of Swords คุณจะตัดสินใจชัดเจนกับความรู้สึกของตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาการเวลา การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะอ่า ดูถึงการกระทำดูถึงพฤติกรรมของเราเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานการที่ วันเวลามันจะหมุนไปเรื่อยๆ มันจะหมุนเปลี่ยนเวียนไป บางสิ่งบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะอ่าที่จะเป็นพลังงานการดีที่ผ่านมา ก็คงย้อนกลับคืนไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่เหนือแห่งกาลเวลาในปัจจุบันของคุณ คุณจะอยู่ในปัจจุบันของคุณ ในเวลาที่เป็นของคุณนะครับอ่า กาลเวลาเนี่ยจะเป็นการที่เหมือนมีกาลเวลาจะนำพา คนที่ ใช่กันและกัน เข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อกันและกัน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรา รอวันเวลาที่กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเปลี่ยน บุพเพนำพา พบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะอ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ